สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ แอมนะครับ เครื่องนี้ไม่ดังนะครับไฟเข้าพัดลมหมุนนะ ฝาฝามีมาอยู่นะครับแต่ว่าน็อตไม่ได้หมุนมา ขาหมุนมาแบบนี้แหละ พ่อค้าบอกว่าฟิวส์มันก็ไม่ขาดอะไรพวกนี้ ตามปกติแล้วก็จะหมุนดูฟิวส์เพราะฟิวส์มันขาดบ่อยอย่างนั้นนะ ค้าบอกฟิวส์ไม่ขาดด้วย อืมนะครับ ทำไมไม่ดังอ่ะ มาลองวัดไฟเลี้ยงวงจรกันสักหน่อยนะ เลี้ยงพวกทรานซิสเตอร์พวกอะไรพวกนี้ต่างๆเรามาดูหน่อยนะครับเป็นไงบ้างนะ ทีนี้นะครับเพื่อนๆลองมาวัดไฟเลี้ยงวงจรสักหน่อยว่าทำไมเขาไม่ดังกัน ไฟเลี้ยงวงจรนะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่สองร้อยโวลต์ ดี ซี แบบนี้นะมิเตอร์ที่เป็นตัวเลขนะครับ เป็นมิเตอร์เข็มก็อีกอย่าง ทีนี้มิเตอร์ตัวเลขเพื่อที่จะวัดไฟมาเลี้ยงวงจรเขามีมาหรือยัง ก็วัดตรงขา C ของทรานซิสเตอร์นี้นะครับทั้งสองข้างนี้มันมีมายัง จับกาวเป็นเส้นหนึ่ง กาวก็ตรงไหนดีล่ะที่มันง่ายหน่อยเอานี่เนาะดำๆเนี่ยสายสีดำๆเนี่ยเอาเอาเอาเนี่ยง่ายแล้วเนี่ยเอา เอาวัดตรงขา C เขาหน่อย โอ้ไฟมาแล้วเนี่ย นะครับ ไฟมาแล้วไอ้ตรงขา C ข้างตรงนี้ล่ะ อ๋อไฟมาแล้วเนี่ย ทีนี้ไฟมาแล้วเนี่ยไฟเลี้ยง ไอ ซี มาอย่างไฟเลี้ยงไอ ซี ออฟแอมเขาเนี่ยแปดโวลต์เนี่ย มาอย่างตั้งมิเตอร์ไปที่ยี่สิบโวลต์ ดี ซี วัดไฟที่ขาแปด มันจะอยู่ประมาณสักแปดโวลต์เนาะ ถ้าต่ำกว่านั้นเสียงจะแหบจะบี้แล้วก็ไม่ดังไป เอ่อตรงนี้เนาะขาแปดนะครับขาแปดของ ไอ ซี โอ้ได้หกโวลต์ ได้หกโวลต์นะครับ อืมถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เสียงจะดังนะแต่จะดังแหบนะครับ เอาไฟที่จะผ่านมาเลี้ยง ไอ ซี ก็จะผ่าน อาร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์มอยู่นี่นะอยู่ข้างๆ C เนี่ยสี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม ไฟขาเข้าเข้า ก่อนที่จะผ่าน R เท่าไหร่สิบสี่เนี่ยผ่าน R มาแล้วอยู่ตรงขาแปดของ ไอ ซี ได้เท่าไหร่ ได้หก ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ใช่ไม่ดังนะมันจะดังแล้วเสียงแหบ ลองดูไหม ลองดูเนาะจะเป็นยังไงนะครับ ต่อสายลำโพงเข้าเร่งวอลลุ่มขึ้น ไมค์มาเสียบลองหน่อย ไมค์ก็หักหมดแล้วโหลโหล โหลโหลโหลทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบไม่ดังเว้ย เออหกโวลต์น่าจะดังนะแต่ตัวนี้ไม่ดังนะฮะ โอ้น่าจะจบข่าวไปแล้ว ไอ ซี เดี๋ยวลองเปลี่ยน ไอ ซี ตัวนี้ใหม่นะพอดี เครื่องนี้ก็มีซ็อกเก็ต ให้เสียบอย่างดีเลยเนี่ยง่ายมาก ถอดออกแล้วเสียบเข้าไปตรงซ็อกเก็ตนะครับ นะครับ นะครับเป็นสี่ห้าห้าหกนะ เดี๋ยวลอง ไอ ซี แล้วก็ดำเนินการ จะดังไหมนะครับนะ แปลกเหมือนกันนะครับ ใส่ ไอ ซี นะครับเพื่อนๆ ใส่ ไอ ซี ก็ไปดังเลยนะครับ ลองลองทดสอบทดสอบ ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ มีเสียงวื้อเนี่ยครับ เอามือสัมผัสตัวนี้ก็วื้อ เครื่องไม่ได้ลงกาวดิ สายกาวมันหลุด หลุดจากไหนอะทีนี้ นะครับ ใส่ ไอ ซี ก็ไปดังเลยนะ สำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็มือสัมผัสที่ตัวเครื่องนี้ตัวนี้จืดจืดจืดเลย นะเห็นไหม นะฮะ นะฮะ ฟังนะครับ นะ ลักษณะแบบนี้ก็คือเครื่อง สายกาวเขาไม่ได้ลงสายสายดินสายกาวเขาน่ะสาย สายเส้นดำๆอะไรพวกอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ลงเนี่ยนะครับไม่ลงแท่นมันก็เลยจืดๆจาดๆไป จุดที่ลงมันอยู่ไหนล่ะมันหลุดมันขาดไปตรงไหนยังไงนะครับก็ต้องตามไปดูเดี๋ยวมาวัดไฟตรง ไอ ซี ซึ่งตัวเดิมเหลือหกโวลต์นะครับตัวนี้มันจะได้เท่าไหร่นะตัวนี้ใส่ใหม่มันใส่ง่ายมากก็ตัวนี้มันเป็นซ็อกเก็ตแล้วก็ถอดออกก็เสียบลงไปก็ดังเลย วัดไฟที่ขาแปดของ ไอ ซี นะฮะ ปกติแล้วมันจะอยู่ประมาณสักแปดโวลต์นะเพื่อน เปิดไฟให้เข้าเครื่องนะครับตั้งมิเตอร์ยี่สิบโวลต์นะครับ แล้วก็วัดนะครับ ตรงขาแปดนะครับ นะฮะได้ เจ็ดจุดห้า นะ เจ็ดจุดห้า นะจริงๆมันต้องแปดแหละพูดถึงนะ แต่ว่าตัวนี้ได้ เจ็ดจุดห้า ลองหาตัวอื่นมาลองใส่ดูนะสี่ ห้า หกตัวนี้ใส่ง่าย นะครับ เดี๋ยวลองดู ตัวใหม่ดูนะตัวนี้ได้ วัดไฟที่ขาแปดได้ เจ็ดจุดห้า นะ ใส่ง่ายไงมันใส่ง่ายไง สนุกเลยทีนี้ เดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้าง ใส่ตัวนี้เข้าไป สี่ห้าห้าหกนะครับ ไม่มีตัวอักษรนำหน้านะครับ แต่ถ้าไปดู Data Sheet มันก็จะเป็น บี เอ นะ บี เอ สี่ห้าห้าหกนะฮะ แต่ในส่วนของ ตัวเขาเนี่ยมันไม่พิมพ์นะ จะสี่ห้าห้าหกเลยครับ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับ โดยตัวนี้ก็ได้ เจ็ดจุดห้า เหมือนกันนะ ลองตัวต่อไป นี่ ตัวนี้ได้เท่าไหร่ นี่ได้เท่าไหร่ โอ้เจ็ดจุดห้าเหมือนกันเลย เออเนาะ เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมีตัวอื่นอีกไหมอ่ะ นี้ผมก็หา ไอ ซี นะ สี่ห้าหก เอาตัวที่มัน วัดไฟขาแปดได้แปดโวลต์เนี่ย ก็มีละ นะฮะ ลองอยู่หลายตัว นะครับ ก็พอดีตัวนี้มีละ มีแล้วนะ โอ้เนี่ยเนี่ย นะครับ เฮ้ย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 นี่ไงแปดโวลต์เนี่ยอยากได้แปดโวลต์นะครับ โอ้ ลดเสียงลงด้วย นะครับ คือตัวอื่นนะมันเจ็ดกว่าไม่ถึงแปดก็เลยไม่คักนะ ก็ตัวนี้นะมันแปด พอใจพอใจ ทีนี้ ในกรณีเสียงเบลอ เขาไม่ลงกาว มาดูกันหน่อย นะครับ เขาไม่ลงกาวเลย เราก็จะต่อกาวให้เขา เอามิเตอร์ที่เป็นแบบเข็ม มาลองวัดดูจะได้ง่ายต่อการสังเกตนะ ดู นี่นะ มาถึงนี่ไหม ก็ไม่ค่อยดีวะเฮ้ยถึงโครงเหล็กไหม เหล็กเหล็กเครื่องเหล็กเครื่องถึงนะครับแต่ว่า เขาจะต้องลงเส้นนี้กาวเขาเนี่ยดำๆเนี่ยเส้นดำๆเขาเนี่ย ไม่ลงเนี่ยเห็นไหมไม่ลงนะครับแล้วทีนี้เขาลงแจ็คด้านหน้าไหม แจ็คด้านหน้าที่เป็นแจ็ค อาร์ ซี เอ เนี่ย แจ็ค อาร์ ซี เอ ด้านหน้านะ ก็ไม่ถึงนะครับไม่ถึง แจ็ค อาร์ ซี เอ ด้านหน้าถึงตัวนี้ไหมถึงนะครับเห็นไหม ฉะนั้นแล้วนะครับสายกาวอะไรมันหลุดนะครับมันหลุด กาวมันหายนะครับทีนี้นะครับในส่วนของกาวที่ไม่ลงตัวแท่นนะครับ เขามีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มีตรงนี้นะครับ ก็พอดีว่าเส้นนี้นะครับ ผมวัดดูตรงนี้นะครับก็ถึงอยู่นะครับตรงนี้นะแต่ว่ามานี่มันไม่ลงนะ อืม หายไปไหนล่ะ นะครับ หายไปไหนน้อทีนี้ตามไปดูนะฮะ ลายวงจรนะครับ ขาดไปนะครับ ตรงนี้นะ เป็นดำๆนะครับ นี่เลย เห็นไหม โอ้โห ลายวงจรขาดนะครับ มีสาเหตุด้วยนะ ลายวงจรขาดแบบนี้นะครับ สายตัวนี้คือสายที่ลงกาวนะครับ และลายวงจรขาดไป ก็มีสาเหตุเกิดจาก การใช้งานที่ใช้ร่วมกับแบตเตอรี่นะครับ ใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ พอดีสายแบตเตอรี่ สายขั้วบวกเขานะ มาแตะที่โครงเหล็กนี่นะ นะครับ แล้วทีนี้ ก็เกิดการลัดวงจรนะครับ สายสายเส้นใหญ่เนี่ยไม่ได้ลงโครงเหล็กนี้โดยตรงไงฮะ กระแสก็เลย มาผ่านจุดนี้ซึ่งเป็นจุดเล็กไงครับ จะเกิดกับการใช้งานร่วมกับแบตเตอรี่นะครับ แบบนี้ ก็ทำการต่อสายนะครับ ลงจุดเดิมนะครับ แต่ใช้สายไฟนะครับ อืม เส้นใหญ่กว่าเดิมแล้วล่ะ ถ้าเกิดว่าไปใช้กับแบตเตอรี่แล้วเกิดการช็อตมันก็จะละลายเลยนะทีนี้ <laughs> อ่ะเป็นอย่างนั้นครับ นะหายนะนะครับหายแล้ว ใช้งานได้ใช้งานได้ นะครับ หายหายหายอ่ะใช้งานได้แล้วครับก็คงจะเป่าฝุ่นนิดหน่อยแล้วก็ปิดฝาเด้อทีนี้เนี่ย ใช้งานได้แล้ว ผมก็ซ่อมเสร็จแล้ว นะครับเพื่อนๆซ่อมแล้วละไอ้เอ้ย ก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอไว้แล้วคงจะต้องลาจากไปแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังสิมีคลิปหน้าอีกอยู่มี ก็ยังจะมีคลิปหน้าอยู่สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย ไปแล้วได้ไปเป็กก็ได้